โอ้โห โดน โดนโดนจนได้นะครับนะฮะมาซ้ำรอบสองนะ อืมโดน ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ย้ำย้ำจนโดนนะปลาอะไรวะเนี่ยปลาช่อนหรือเปล่า ตัวไม่ใหญ่นะเนี่ยนะ นี่มาแล้วครับผม ย้ำย้ำไปเรื่อยๆครับผมจนออกมาโดนนะ เต็มปากเต็มคำเลย ดูเข้าไปเต็มตะขอแล้วครับผม ใส่สวยๆอยู่นะ กบ สายเจ็กโซครับผมแล้วก็สาย พี อี Viper แชมเปี้ยนนะตัวนี้นี่คู่กันครับผมจัดไป หนึ่งแต้มครับผม โอ้มีตัวมีตัว ขยับอยู่นะ มีตัวนะมีตัวนะ มีตัวอยู่ตรงนั้นนะผม น้ำกระเพื่อมเลย ดัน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  ดันมาน้ำขุ่นเลย รู้นะ ดันมาน้ำขุ่นเลยนะแต่ไม่รู้เอาอ่ะ แม่ไม่เอาเว้ย โคตรจริงไอ้ตัวนี้ อุ้ยไอ้สัตว์เอ้ย มีทั้งปลา มีทั้งเหี้ยเลย ตกใจ กัดโดนไหมเนี่ย โดนตะกอเลยแต่ไม่ติด โดนตะกอ ตะกอเลยแต่ไม่ติด ดันดัน โดนโดนจนได้นะครับนะฮะมาซ้ำรอบสองนะ รอบแรกกัดไปทีไม่โดนนะ ใสสวยเลยนะตัวนี้ ดูครับผม รอบแรกกัดไปไม่โดนนะนะฮะ รอบ ตีไปอีกไม้ซ้ำเลยนะผมไซส์ดีเลยนะเต็มปากเต็มคำเลยตัวนี้ กบสายแจ็คโซนะผม แล้วก็สาย พี อี Viper Champion นะผมดูไซส์จัดไปหนึ่งแต้มครับผม โอ้โห โดนโดนโดน อะไรเนี่ยชะโดเหรอ อืม ปลาช่อนครับผมนะ ไซส์ดีเลย เต็มปากเต็มคำเลยครับผม นี่ อุ้ยชะโดป๊อกนึกปลาช่อนนะครับผม มาแล้วนี่หนึ่งแต้ม ไซส์สวยๆเลย สักโลหน่อยๆชะโดป๊อกน้ำนะนะ กับปลายาง ที เอส เอฟ ของน้าตุ้มนะครับ นี่จัดไปครับ ชะโดหนึ่งตัวเข้าเต็มเงี้ยงเลยนะ จัดไปหนึ่งแต้มครับผม ลมมันแรงไง ลมไม่แรงจะทำได้อยู่ อืม โดดไปสัตว์เลยวัดไม่อยู่ ไม่ติด โดดเฉยเลย โอ้โหลม นี่ปลาที่ไหนมันจะครับ โอ้ เขียว อยู่ไหมอยู่ด้วยเอาละแต้มหนึ่ง ไซส์ดี หลังจากกัดไปหลายตัวกัดไม่อยู่นะนะนะ วันนี้มาจากไหนไม่รู้ หนึ่งแต้ม เก็บผักบุ้งอีก ไซส์ดีครับพร้อมโอ้โหปลาดาบนะ ผอมใช่แหละโอ้ยดู เดี๋ยวปล่อยครับไปครับผม ไซส์ดีนะหัวนี่เป็นโลแล้วครับผมนะนะ ดูหัวดิ แต่ดูแก้มดูตอบโอ้โหดู จ่าอยู่ไหนจ่าบอกนะครับเดี๋ยวปล่อยเข้าไปครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนรูปนึง โดน ตัวไม่ใหญ่ หมายนี้ ใส่เท่าเดิม บล็อกเหมือนเดิมนะนี่ จะมาหนึ่งแต้มครับผม ไซส์ก็ไม่ใหญ่เหมือนเดิมนะหมายนี้ เดี๋ยวปล่อยไว้ครับ ปลาเล็กก็ไม่เอาแล้ว อืม แพร่พันธุ์เนาะ